เรื่องเล่าโดย อณัณฑา บอกลาเลิกขาดบุหรี่ ทดแทนได้ 100% แนะนำสิ่งนี้ให้คนสำคัญของคุณ คลิกลิงก์ใต้คลิป หรือคลิกไปที่ SiamKS.com กลิ่นไม่ติดเสื้อ ใช้ในห้องปิดได้ คนข้างกายไม่รำคาญ วันนี้จะมาเล่าเรื่องของหนุ่มน้อยหน้าใสนามว่านิก นิกเกิดในครอบครัวที่จัดอยู่ในระดับชนชั้นกลาง ค่อนไปทางล่างนิดหนึ่ง แม่มีอาชีพเป็นครูสอนชั้นประถม มีเงินเดือนแค่พอค่ากับข้าว อย่างดีที่พ่อของนิกเป็นนายช่างรับเหมาก่อสร้าง มีงานบ้างไม่มีงานบ้าง แต่ทั้งหมดก็ยังพอถูไถ ใช้จ่ายแบบเดือนต่อเดือนได้ ถึงครอบครัวของนิกจะไม่ค่อยมีเงินใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเรื่องอื่น แต่เรื่องอาหารการกินก็ไม่ถึงกับว่าอดอยาก เพราะแม่ของนิกจะเน้นหนักไปในเรื่องอาหารพอสมควร นิกมีพี่ชายอีกคน อายุแก่กว่าประมาณ3ปี รวมทั้งหมดก็4ชีวิต อาศัยอยู่ในบ้านห้องแถวเช่าแห่งหนึ่ง เป็นห้องแถวราคาถูกๆ ที่ไม่มีความสวยงามน่าอยู่แต่อย่างใด ผนังไม่ได้ทาสี ยังคงเป็นสีปูนแบบเดิมๆ ส่วนพื้นบ้านเป็นแบบปูนขัดมัน หน้ากว้างประมาณ4เมตร ยาวประมาณ10เมตร แบ่งเป็นห้องนอน2ห้องติดกัน ตอนหลังแบ่งพื้นที่สำหรับทำครัวไว้นิดหน่อย ส่วนหลังสุดเป็นลานซักล้าง ด้านหน้าก็มีพื้นที่โล่งๆ ในว่าเป็นห้องนั่งเล่น ซึ่งห้องนั่งเล่นนี้ ดูแล้วก็ไม่ได้น่านั่งสักเท่าไหร่ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีสิ่งตกแต่งอะไรทั้งนั้น มีเพียงแคร่ไม้เก่าๆเพียงตัวเดียววางอยู่ และที่บอกว่าไม่น่านั่งนั้น ไม่ได้หมายถึงไม่มีเก้าอี้ให้นั่ง แต่มันหมายถึง มันยังมีอุปกรณ์ก่อสร้างของพ่อ พวกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ อันจำเป็นต่อการทำงานของพ่อ ถูกนำมาเก็บเอาไว้ในบ้านจนเต็ม บางชิ้นก็แขวนระเกะระกะ บางชิ้นก็วางซ้อนๆกันตรงฝาบ้าน บางชิ้นก็ถูกยัดรวมๆกันไว้ใต้แคร่ เดินผ่านประตูเข้ามาปุ๊บ จะได้ความรู้สึกของห้องเก็บของยังไงอย่างนั้น ทั้งห้องมีพื้นที่เล็กๆตรงกลาง เอาไว้ให้คนในครอบครัวได้ใช้นั่งพื้นกินข้าว และพอเข็นมอเตอร์ไซค์เข้ามาเก็บได้ จากสภาพบ้านที่เห็น ดูเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลย นอกจากบ้านกรรมกร นอกเหนือจากจะรกรุงรังไปด้วยข้าวของทำมาหากินของพ่อแล้ว มองไปด้านบนตรงหลังคา ซึ่งเป็นแบบไม่มีฝ้าเพดาน จะเห็นเงาดำทะมึนของหยากไย่แมงมุม ระโยงระยางจนดำมืดไปหมด มองไปก็รู้ว่า คนที่อยู่ที่บ้านนี้ ไม่เคยได้ทำความสะอาด กวาดหยากไย่เหล่านั้นออกเลยตั้งแต่เข้ามาอยู่ จนป่านนี้มันก่อตัวรวมตัวกัน จนเป็นรังดำปิดปี นานกี่ปีแล้วไม่รู้ได้ และดูเหมือนก็ไม่มีใครสนใจมันเลยเช่นกัน ทนอยู่กับมันอยู่ได้ชั่วนาตาปี หากจะถามถึงแม่ ซึ่งเป็นแม่บ้านว่า ทำไมถึงไม่ลุกขึ้นมาทำความสะอาดบ้าง อยากจะบอกว่า จริงๆแล้วตัวแม่เป็นคนสะอาดมาก เธอจะอาบน้ำทาแป้งจนกลิ่นตัวหอมฉุย แต่งหน้าทาปากสวยทุกวัน และงานบ้านที่เธอทำนั้น ก็เป็นงานบ้านที่เธอคุ้นชินทำประจำ นั่นก็คือกวาดบ้านถูบ้าน ล้างจานทำกับข้าวและซักผ้า หากจะถามว่าคราบฝุ่นที่ติดตามกรอบหน้าต่าง หัวเตียง โต๊ะ หรือแม้กระทั่งคราบน้ำมันต่างๆ ที่กระเด็นติดเลอะเทอะตรงเตาแก๊ส แม่เคยแตะต้องเช็ดถูมันหรือเปล่า บอกว่าไม่เคย เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปพูดถึงเหล่าหยากไย่ที่อยู่สูงเหนือหัว ดังนั้นบ้านเช่าที่นายนิกอาศัยอยู่กับครอบครัว จึงมีสภาพที่ไม่เหมาะจะพาใครมานั่งเล่นหรือพามาเที่ยวบ้านเลย ตอนเด็กๆนายนิกก็ไม่ได้คิดอะไรมาก มีบ้านอยู่ มีข้าวให้กิน มีเตียงให้นอน มีพ่อ มีแม่ มีพี่ แค่นี้ก็สุขแล้ว และเขาก็มีความสุขดีกับบ้านเช่าอันแสนจะสกปรกรกรุงรังหลังนี้ จนกระทั่งนายนิกเริ่มเข้าสู่วัยหนุ่มน้อย เริ่มนิยมแต่งรถมอเตอร์ไซค์ขับอวดสาวกันตามประสาหนุ่มๆนมเพิ่งแตกพาน และด้วยที่นายนิกมีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณที่ดูราวกับคุณหนูลูกผู้ลากมากดี คาบช้อนเงินช้อนทองมาแต่เกิด ดังนั้นเมื่อรู้ตัวว่า ตัวเองเป็นเด็กหนุ่มที่แสนจะดูดีมากทีเดียว นายนิกจึงส่งเสริมราศีของตัวเอง ด้วยการใส่เสื้อผ้าที่สะอาดสะอ้านตามสมัยนิยม ซึ่งก็ไม่ได้เป็นของมียี่ห้อแพงอะไร เพียงแต่ว่าช่วงไหนวัยรุ่นเขานิยมใส่แบบไหน นายนิกก็มีใส่กับเขาไม่เคยตกเทรนด์ เนื้อตัวหอมจรุง ด้วยโคโลนราคาถูกๆ ที่พวกวัยรุ่นนิยมใช้กันอยู่ตลอดเวลา หากใครเห็นนายนิกขี่รถมอเตอร์ไซค์คันเก่งของเขามา ไม่มีใครดูออกเลยว่า นายนิกเป็นแค่ลูกคนก่อสร้างธรรมดาธรรมดา ที่อาศัยอยู่ในบ้านเช่าซอมซ่อเท่านั้น ทุกคนต่างคิดกันว่า นี่ต้องเป็นลูกคนมีเงิน อยู่บ้านหรูหลังใหญ่อย่างแน่นอน และด้วยความคิดแบบนี้ ทำให้มีสาวๆหน้าตาสวยๆ และเป็นลูกคนรวย เข้ามาติดพันนายนิกมากมาย นายนิกเองก็คบหามีแฟนบ้างเลิกบ้าง ไปตามเรื่องตามราว และตลอดเวลาที่มีแฟน ไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็ตาม นายนิกไม่เคยพาเข้าบ้าน ส่วนใหญ่ถ้าจะมีอะไรกับแฟน จะพาไปที่บ้านเพื่อนคนไหนสักคน ที่สภาพบ้านดูเป็นบ้านมากกว่าของเขา หากสาวไหนมีห้องส่วนตัว ก็ไปที่ห้องสาว จนอยู่มาครั้งหนึ่ง นายนิกมีแฟนคนใหม่ คราวนี้ได้ลูกสาวเสี่ยที่ไหนก็ไม่รู้ สาวเจ้าขับเก๋งอย่างโก้ อันนี้ไม่ต้องเดาก็รู้เลย ว่าเป็นลูกคนรวยแน่ๆ สาวนางนี้มาติดพันนายนิก แต่พยายามปิดบังไม่ให้ทางบ้านรู้ เพราะทางพ่อแม่ค่อนข้างห่วงลูกสาว ทีนี้พอคบหากันไปได้สักพัก วัยหนุ่มสาวก็อยากจะจูจีกันตามประสาคนวัยกลัดมัน บังเอิญว่าบ้านเพื่อนที่เคยไป เพื่อนกลับไม่อยู่ ไปต่างจังหวัดกับครอบครัว ปิดบ้านเงียบฉี่ โทรไปหาใครก็ไม่ได้เรื่องได้ราว ไอ้ครั้นจะพาไปเปิดห้องก็ไม่มีเงิน ริจะให้สาวออกเงินเปิดห้องก็กระไรอยู่ มันไม่ใช่วิถีแห่งลูกผู้ชาย ครั้นจะไปบ้านสาวเจ้านี่ยิ่งไม่ได้ใหญ่ มีหวังได้หัวแบะกลับออกมา เมื่อหมดสิ้นหนทางอย่างแท้จริง มันก็เหลืออยู่ที่เดียวแล้ว ยิ่งกลางวันแบบนี้ยิ่งทางสะดวก แม่ไปสอนหนังสือ พี่ชายก็ออกไปหาเพื่อนเที่ยวเตร่ พ่อเองก็มีงานก่อสร้าง บ้านว่าง นายนิกลังเลอยู่นาน คิดว่าจะพาสาวเจ้าไปเริงรื่นกันที่บ้านดีไหม ใจหนึ่งก็นึกอายอย่างบอกไม่ถูก ที่จะต้องให้สาวเจ้าเห็นบ้านของตัวเอง แต่ถ้าไม่พาไปก็หมด อดสวาทกันพอดี นายนิกคิดตรึกตรองอยู่ได้พักใหญ่ จึงบอกให้สาวเจ้าขับรถไปที่บ้านของเขา พอจอดรถหน้าบ้านได้เท่านั้นแหละ ประตูบ้านเปิดอยู่ แถมมีพ่ออยู่ในชุดผ้าขาวม้าผืนเดียว กำลังนั่งลับมีดแกรกๆอยู่หน้าบ้าน สภาพคนงานก่อสร้าง ไม่ต้องให้บรรยายหรอกใช่ไหม มันไม่ได้ดูดีมีสง่าราศี เหมือนพวกเสี่ยอยู่แล้ว นายนิกอึ้งไปนิดนึง แต่เมื่อมันกลับหลังหันไม่ได้แล้ว พอลงมาจากรถได้ ก็โอบเอวสาวเดินจะเข้าบ้าน มาถึงตรงที่พ่อนั่งลับมีดอยู่ สายตาสาวก็แสดงออกถึงคำถามทันที ว่าที่นี่ที่ไหน และไอ้แก่ที่นั่งหน้าดำอยู่นี่คือใคร นายนิกหันไปส่งยิ้มให้สาว และพูดออกมาไม่ดังมากนัก แต่มันก็ดังมากพอ ที่พ่อจะได้ยินเต็มสองหู นิกบอกกับสาวว่า บ้านนี้คือบ้านที่พ่อของเขาเช่าให้คนงานอยู่ และไอ้แก่ที่นั่งทำหน้าเหลืออยู่นั่น ก็คือคนงานของพ่อเขา สาวเจ้าได้ยินดังนั้น จึงไม่ได้สนใจจะกล่าวทักทาย หรือยกไม้ยกมือไหว้ชายสูงวัยแต่อย่างใด ด้วยเพราะที่บ้านเตี่ยเธอ ก็มีพวกคนงานเยอะแยะ และเธอก็ไม่เคยสนใจคนระดับล่างอยู่แล้ว เจ้าหล่อนฉีกขาข้ามหัวพ่อ เดินเข้าบ้านไปฉับๆ สองหนุ่มสาวพากันเดินหายเข้าห้องนอนไปแล้ว ส่วนคนหัวขาวที่อยู่หน้าบ้าน ยังคงนั่งทำตาปริบๆ มองตามหลังคนทั้งคู่ไปแบบงงๆ ตกลงพ่อบังเกิดเกล้า กลายไปเป็นคนงานของพ่อไปเสียแล้ว ตอนเย็นเมื่อกลับบ้านมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน พ่อบ่นอุบ แถมด่าให้อีกนิดหน่อย นับตั้งแต่นั้นมา ด้วยความเกรงใจคนงานของพ่อ นิกก็ไม่เคยพาสาวคนไหน มาพลอดรักกันที่บ้านคนงานอีกเลย